สังเกตไหมคะพี่ๆว่าพออายุเข้าสู่เลข 5 หรือว่าเริ่มเป็นวัยเก๋าแล้วเนี่ยทำไมบางทีรู้สึกว่าตัวเองนอนหลับยากจัง หรือว่าบางทีก็นอนหลับไม่สนิทค่ะ บอกเลยนะคะพี่ๆว่าถ้าแค่พี่ๆเนี่ยปรับพฤติกรรมการนอนหลับ หรือว่าปรับเปลี่ยนการนอนหลับให้มันดีขึ้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายของพี่ๆเนี่ยสุขภาพดีขึ้นได้จริง ๆ ค่ะ วันนี้นะคะน้องเกลมี 6 วิธีค่ะที่จะทำให้พี่ๆเนี่ยได้ดูแลสุขภาพ นอนหลับสบาย และทำให้สุขภาพของพี่ๆเนี่ยแฮปปี้และดียิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ จากพวกเรา YoungHappy ด้วยนะคะ และเคล็ดลับข้อแรกนะคะพี่ๆ นั่นก็คือการจัดห้องให้น่านอนมากยิ่งขึ้นค่ะ ในเรื่องของการจัดห้องเนี่ยนะคะพี่ๆ บอกเลยว่าถ้าเราเนี่ยเปลี่ยนมาใช้ม่านที่มันทึบแสงรวมไปถึงนะคะพี่ๆ ปรับอุณหภูมิห้องนะคะ อุณหภูมิแอร์ของเราให้อยู่ที่ประมาณ 25 องศาค่ะ จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่ๆ หาที่นอนหาหมอนที่มันนุ่มกำลังพอดีกับร่างกายเราแล้วก็สรีระเรานะคะพี่ๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่าหมอนมันแข็งไปที่นอนนุ่มเกินไปก็อาจจะทำให้พี่ๆปวดหลังได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยใช้กลิ่นของลาเวนเดอร์ค่ะ มาปรับอากาศในห้องค่ะ จะทำให้พี่ๆเนี่ยนอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าลาเวนเดอร์เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ข้อ 2 นะคะพี่ๆนั่นก็คือการงดใช้มือถือก่อนที่เราจะนอนค่ะ ปกตินะคะพี่ๆไม่ว่าจะ Gen Z Gen ไหนๆเนี่ยก็จะแอบเช็คมือถือหรือว่าเล่นมือถือก่อนที่จะนอนกันใช่ไหมคะแต่ถ้าพี่ๆนะคะงดใช้มือถือได้สักครึ่งชั่วโมงก่อนที่จะนอนค่ะ มันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกว่าผ่อนคลายและได้พักสายตาค่ะ ก่อนที่เราจะได้หลับจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยเล่นมือถือนะคะแล้ววางโทรศัพท์ปุ๊บนอนเลยเนี่ยบางทีร่างกายของเรามันปรับไม่ทันมันก็จะคิดว่าเฮ้ยเหมือนมันปุ๊บปั๊บเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ และข้อ 3 ค่ะพี่ๆนั่นก็คือการงดดื่มชากาแฟ หรือว่าสารที่มีคาเฟอีนเข้าร่างกายนะคะ ในช่วงบ่ายแก่ๆเนี่ยยิ่งห้ามดื่มเลยค่ะพี่ๆเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยร่างกายของเรามันก็จะตื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วพอกลางคืนเนี่ยเราก็จะนอนไม่หลับค่ะพี่ๆ ข้อ 4 ค่ะพี่ๆนั่นก็คือการดื่มน้ำอุ่นค่ะ ให้น้ำอุ่นเนี่ยเข้าร่างกายและรู้สึกถึงความผ่อนคลายค่ะ ในส่วนของข้อ 5 ค่ะ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยฝึกการหายใจค่ะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเบาลงค่ะ นั่นก็คือการหายใจเข้าออกช้าๆ เป็นเวลา 3-5 นาทีค่ะ จะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกดีขึ้นและผ่อนคลายค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ให้เรานะคะ ปรับการนอนตื่นให้เป็นเวลาค่ะ นอนให้เร็วขึ้นอีกนิดนึง และตื่นให้เป็นเวลามากยิ่งขึ้นทำแบบนี้เป็นประจำนะคะ ให้ร่างกายของเรารู้สึกชินค่ะ เริ่มต้นจาก 6 ข้อนี้นะคะ พี่ๆ ปรับการนอนให้ดีขึ้นค่ะ รับรองเลยนะคะว่าร่างกายของพี่ๆ เนี่ยจะรู้สึกดีขึ้นมากๆ แน่นอนค่ะ คลิปถัดไปจะเป็นสาระเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆกันนะคะ